สวัสดีค่ะผู้ชายชนะค่ะหนูมาเกมสกูลเมเตอร์ค่ะวันนี้เราเรียนมาทำนอนตื่นสายและไปเที่ยวนั่นเองเริ่มกันเลย อืมอย่างแรกนะคะเราพอนาฬิกาปุ๊บติ๊ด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 ว้าว มันได้ไปเที่ยวแก อืม อืมเปิดหน้าต่าง อืม โอเคเลื่อนสุดเลย อะไรเนี้ยยังเลื่อนไปสุดเลย ยิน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  ยิน ปรับผิวตัวเองก่อนผิวต้นออรัม สวย ผิวเราจะออรัมเกินไปไม่ได้นะ นี่เก่าเก่า ส่วน นี่เก่าเก่าส่วน อืมก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย ผิวโอ้ ผิวโอชั่นนี้สวยเหมือนกันนะเนี่ย ผิวสวยมากเลยค่ะ นี่ผิว นี่เนาะ แออืมเอาผิวเหมือนเดิมเลย อันนี้การจะเสีย เอสไอแค่ อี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  นี่นะคะข้างบนก็จะเป็นแบบนี้ ข้างล่างก็ตัดน้ำ น้ำตาล นี่เสร็จแล้วป้าไปเที่ยวกัน อืม เราจะซื้อรถใหม่ อืม รถใหม่ของเราต้น สวยนะคะ นี่เป็นรถนี้เลยโอดใหม่ เรมโบ แบบแค่ อืมมากันนะคะ อืม รถ รถชน บุมึงฆ่านะแม่เนี่ย โอเค พี่บุ ไปเที่ยวกัน แต่ฉันชอบสีอะไร สีน้ำตาลอ่อนออร่าม ไปไปดูก่อน อืมนี่ น้ำตาล เดี๋ยว ถ้าน้ำตาลมันมันมันจะไม่สวยชมพูอุ้ยสวยขึ้นเยอะเลยนะ แต่ แต่สีนี้สวยมากสีเหมือน คออี อี อี อีไม่โท โอเค <laughs> นี่เหมือน เหมือนรถอันนี้ ถูกใจเรามากที่สุด นี่ไปเที่ยวสวนสนุกกัน เดี๋ยว ไปไม่ได้ ไปสิคะรออะไร เออนี่นี่นี่ว้าย ไปไม่ได้ไปไม่ได้เลยครับ อืม เราต้องมีกฎอะไรวะเนี่ย ว้าว ลิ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  อืม อืม ก็แป๊บ เออ วันนี้ เราจะไปจอดรถตุ้งคู่ที่จอดรถจะเป็น ตรงนี้เลยนะคะ มาจอดกัน รถจะไม่เป็นไรใช่ไหม อืม อืม อะไร อะไรฉันยังไม่ชนเลย ฉันเลื่อนรถ แป๊บนะคะแล้วไม่อยากโดนจับ อืม คือตอนนั้นอะไม่อยากโดนจับ ไม่อยากโดนจับนั้น นั้นขอไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ เริ่มต้นชีวิตใหม่ไปกันต่อ มาโดนอะไรตอนนี้ คนจะแล่นไป งั้นขอเสียวเดียว ไปก่อนแล้วกู พูดจริงมันนะไม่ไปก็ฉันไป นี่เขาเพิ่งเข้าโรงเรียนกันนะนี่ นี่เราก็เดินเลยสิครับรออะไร นะนะอุ้ยสเก็ต เมตรดอกไม้หนูอุ้ยสเก็ตนั่นเอ็น โอ้โห เมื่อกี้เราชนใครนะ เกือบ เดี๋ยวนี้คนเยอะอ่อยเขาก็เลยต้องมีการชนกันบ้าน ได้อย่างเนี้ย โอเคได้แหละ ไปเล่นสวนสนุกกัน ทำไมตอนแรกเราไม่เปิดล่ะ นี่ แล้วก็นี่ นี่สวยขึ้น โอ้ยสเก็ต นี่รถใครเนี่ยรถคนนั้นนี่มา คนดังคนจริงคนแท้ ทุกคนคือ ที่ คนคืออะไร คืออะไร คืออะไรคือไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นั่นหลันสุด อ้าว เพิ่มเพิ่มเสียงแบบ อืม เพิ่มเสียงดังเกิน ดูเสียงกรี๊ดนะครับ เอากรี๊ด กรี๊ดถ้าเรากรี๊ดแล้วเราก็ต้องเอาไปจำ นี่นั่นแหละสุดเลยอ่ะ ดูนะอันต่อเนื่องแล้วทำไมเราต้นแก่งขวาไม่รู้ว่าก้นหัวเลย ดูนะ เสียงกรี๊ดเราเอง ขึ้นรถเออเดี๋ยวทำไมรถไฟมันแยกออกจากกันน่ะ คนดูนะ เนี่ยมันแยกออกจากกัน ต้องมาถามเขาละ วู้ เสียว อ่ะอ่ะฉันเห็นอะไรแวบแวบ ไม่ทำ อืม รู้สึกไม่ อ่ะ นี่มัน ผีสี ชัด นี่นะคะ เราจะขึ้นไปนั่นค่ะ เสียว อยู่ในอุ้ยสเก็ตตึงไหม เรามาเล่นอันนี้กัน อู้มันจะไม่ชนฉันตายใช่ไหม คือตอนแรกมันชน นั่นดีเหรออะไร ลงไปแล้ว ขึ้นแล้วนะคนคือเรานั่นอยู่เห็นไหม <laughs> อืมคือเจ๊คะเจ๊เสี่ยวไหมอ่ะเจ๊ เสี่ยวสิน้อง เจ๊เล่นมาหลาย เจ๊และเจ๊เป็นใครอ่ะทำไมผมแบบนี้เหมือนผู้หญิงวันนั้นเลยอ่ะ เจ๊นั่น เป็น แย้มดัดได้ร้านเจ๊อะไรเจ๊มาให้แย้ม ไม่นะเป็นแย้ม นี่คนเนี่ยมา ก็มาได้ที่ที่นี่ แก๊ปฟู้ด นี่ที่เราเสียตังไปนะคะนี่ เดี๋ยวเอาให้ดูเอมเป็นอะไรเนี่ย เอาวันนี้นะวันนี้ เป็นปั๊มนี้เลย เห็นปะ อุ๊ย มานี่ออด คู่คนเข็ม เดี๋ยวสีก็ ห้องเราคือสีห้องเราสีแดง คือตัวเนี้ย ตัวเนี้ย ต้นนี้อ่ะ ต้นไหนอ่ะคนบอกว่า ชี้อะไรให้ฉันดูตัวนี้อ่ะ ตัวนี้เลย มันคือ เงิน เงิน และ นี่คือตัว ซี เค และถ้าเราซื้อป๊อปคอร์นไปราคากี่บาทก็ไม่รู้ และ คนนี้ก็มาบ้านเรา นี่ ถ้าเราจะเดินยังไงถาม อาก็บอกเลยนะ ห้างใครอย่างที่เนี่ยสวนสนุกก็มีอะไรก็มีอะสวน อันอันสวนสนุก เอิม ก็คิดว่ามันลบออด อืมเนี่ย แล้วก็เลยเลื่อนมาซื้อนี้ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ค่ะคนไอศกรีม พร้อมกับ ป๊อป กิน อืม อร่อยนะ และเขายังมีอันนี้ให้เล่นด้วย แต่ต้นละวันมากเลยนะ พูดแบบระวังระวังระวัง พี่คนนั้นก็จะบอกว่าระวังนะน้องระวังตัวเปียก ก็ ก็เหมือนจะเปียกจริงนะ เอิมแต่เรา อยากกระโดดนี่รออะไร นี่ บน สนุกจ้ะ สนุกที่ได้มานี่แหละโอ้ ไม่ใช่ชีวิตจริง โอ้ หวานยานช้ามากโอ้โห เกือบตัวเปียก อามีมีถ่ายรูปด้วยนะ มีคนถ่ายรูป แชะ <laughs> ก็ คือเหงาอ่ะไม่มีใครนั่งด้วยเลยมี The Girl The Girl แบบว่า มันนี่ไง จะกลัว เนี่ยมีคนอยู่ข้างๆ ปุ๊บปะ นี่ มีคนอยู่ข้างๆเรา นี่คนจะหาว่าเรา ทำไม่เป็นนะเนี่ยแค่เนี้ยคนนี่ แล้วก็ทำแบบนี้เนี่ย ก็เป็นผู้ชายแล้ว อืมน้อง เล่นอะไรหรือเปล่า เออนอน <laughs> ดูนะ คนที่นั่นอยู่อ่ะ คือ นี่ น้องเล่นหรือเปล่าหรือเปล่า คือเขาเขามาจับแขนเราสองข้างนะ นี่ นี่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  นี่นี่ขาเขาเล็กเหลือเกินใส่รองเท้าด้วย นอน นอน เล่นอะไรหรือเปล่า ไป นี่ กลับบ้านกัน เออ เออเดินมาเป็นแถวเลย กลับบ้าน เอิมตอนนี้หนาวมากเลย ไปได้ยัง อืม คือสัญญาณยังไม่ให้ไปอีก รีบกลับไปทำงาน ขอไปก่อน อืมอืมอืม ตืดตืดลืด ดืดดืดดืนดืนดืน อืมแล้วจะจบคลิปแล้วนะคะใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งไม่พลาดคลิปช่อง Namcha Ai ch นะคะส่วนก่อนไม่ไปโคเจอกันคลิปหน้านะบายโอ้ยความทานอยู่ได้ พยายามเข้าไป คือพ่อก็จะบอกว่า ไปไหนมาลูก ไม่กลับมาช้าจัง แล้วก็เลยบอกว่า ไปบิสซีมา บ๊ายบาย